สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำวิธีการเก็บรักษามะนาวนะคะ มะนาวของเรานะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้ว มะนาวเนี่ยก็จะราคาไม่สูงมากนัก แต่เมื่อไหร่ที่หน้าแล้ง เดี๋ยวก็อีกไม่นานแล้วนะคะ อีก สามสี่ เดือนเนี่ย มะนาวก็จะมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาทำวิธีการเก็บรักษามะนาวให้สามารถอยู่ได้เป็นหลายๆเดือนเลยนะคะ เพื่อที่จะ เก็บความสดแล้วก็เอ่อให้เราได้ใช้ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วก็ทิ้งไปนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษนะคะ อ่า กระดาษ กล่อง แล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลย กระดาษสมุดหรือกระดาษอะไรก็ได้ แต่พอดีว่าที่บ้านนะคะ แอบอันนี้เกิดทันไหมคะ <laughs> ที่บ้านมีกระดาษแฟกนะคะ เราก็เลยเห็นว่ามันตั้งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร ก็เดี๋ยววันนี้เอามาห่อมะนาวกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องตัด พับแล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ หรือว่าดูขนาดของมะนาวของของเราว่า เอ่อ มะนาวของเรามัน ใหญ่มากขนาดไหน พับ เราก็จะมา กรีดกัน แป๊บนึงนะคะ ชึบ อ่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อ ทำการห่อกันเลยนะคะ โอเค ห่อ ห่อเนี่ย ห่อยังไงก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ ห่อ เราห่อเพื่อที่จะเก็บรักษา ความชื้น ให้กับมะนาวของเราเนาะ ห่อไปเลย นี่เลยค่ะ เก็บมุมนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะห่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือมะนาวนะคะ ลูกใหญ่มาก มะนาวออร์แกนิก เหมือนเราเก็บ รักษาผิวมะนาว ไม่ให้มันแห้งนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ โอเค อันนี้เราก็ห่อด้วยกระดาษนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็จะห่อด้วย ตัวแรปแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางบ้านอาจจะไม่มีเนาะ เราว่าอันนี้เราเรามีเราก็ เอ่อ เราก็ใช้นิดนึง ก็ตัดเท่ากับที่เราจะห่อนะคะ แต่ตัวแรปบางทีมัน มันก็จะ ตัดยาก เพราะมันพลาสติกมันบาง ก็จะหมุนพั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 น เพื่อที่จะให้เปลือกมะนาวเนี่ยยังคงรักษาความชื้นเอาไว้นะคะ ห่อให้แบบตึงๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะรักษาให้ผิวมะนาวมันชุ่มชื้น จริงๆมะนาวนี้ประโยชน์เขาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นอาหารหรือว่าเอ่อทำเกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่ามะนาวเนี่ยสามารถที่จะรักษาฝ้าได้ด้วย เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูว่ามะนาวรักษาฝ้าได้ยังไงบ้างพอเราห่อได้แล้วนะคะ วิธีการแรกเราก็จะเอามะนาวมาเรียงใส่ถุงแบบนี้เลยนะคะใส่ถุงเอาไว้ก็เอาอากาศโอเคนี้เราก็จะใส่ทั้งถุง แล้วก็ใส่ทั้งแบบที่ซีลไว้ แล้วก็ใส่ทั้งแบบที่เราห่อกระดาษเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ทำ ทำง่ายๆแบบนี้เลย อ่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่อง ใส่กล่องแก้วไว้ก็ได้นะคะ อ่า แต่ว่าเก็บใส่กล่องเนี่ย บางครั้งมันอาจจะกินพื้นที่นิดนึงเพราะว่าถ้ามะนาวมันไม่ได้แบบเอ่อพอดีกล่องเป๊ะแบบนี้มันก็จะทำให้เราใช้พื้นที่เยอะในการที่จะ เก็บรักษานะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสุญญากาศ อ่าโอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะวิธีง่ายๆแค่นี้เองก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำเองได้เลยนะคะง่ายๆแค่นี้เราก็จะมีมะนาวเอาไว้ใช้ได้ในหลายๆเดือนแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากเคล็ดลับดีๆเอาไว้นะคะถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ